ตอนนี้เรายังต้องการผู้สนับสนุน 15,000 คนอยู่นะครับ คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนเราแบบรายเดือนได้ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับ เพื่อเป็นกำลังสนับสนุนให้เราได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ วิธีการเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
เพื่อให้ SpokeDark เราไปต่อได้ ขอแรงคุณผู้ชมร่วมสมัครเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนทาง Facebook และ YouTube ตามวิธีง่ายๆ ดังนี้เลยครับ
ภาพที่เป็นที่จดจำมากที่สุดภาพหนึ่งในศตวรรษที่ 20 นะครับ เมื่อพูดถึงเหตุการณ์การปราบปรามประชาชนโดยรัฐบาลจีน ราว 30 ปีที่แล้ว เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 1989 ณ จัตุรัสเทียนอันเหมินก็คือภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนขวางขบวนรถถังนะครับ เมื่อพูดถึงความโหดร้ายของระบอบการปกครองของจีน ภาพนี้ก็มักจะนำมาถูกผลิตซ้ำตีพิมพ์ ถูกนำเสนอเป็นผลงานศิลปะอยู่เรื่อยๆนะครับนั่นก็น่าจะเป็นเพราะภาพนี้เนี่ยช่างทรงพลังครับ เป็นภาพของคนตัวเล็กๆ ไม่มีอาวุธใดๆ อาจหาญไปยืนขวางอำนาจรัฐอันใหญ่โตร้ายแรงครับ เป็นตัวแทนของการแข็งข้อของประชาชนมือเปล่าที่ไม่ยอมอยู่เป็นนะครับ ที่ว่าภาพนี้อยู่ในความทรงจำของคนทั่วโลกเนี่ยก็ต้องขอแก้นิดนึงนะครับว่าคนทั่วโลกยกเว้นคนจีนนะครับ เพราะภาพนี้เนี่ยเป็นภาพต้องห้ามในสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ อันที่จริงภาพนี้เนี่ยถูกถ่ายหลังจากเหตุการณ์สังหารหมู่ 1 วันนะครับ นั่นคือวันที่ 4 มิถุนายน 1989 แต่ภาพนี้เนี่ยถ่ายได้ในวันที่ 5 มิถุนายน 1989 นะครับ ในขณะที่บรรยากาศของกรุงปักกิ่งเป็นเหมือนเมืองร้าง มีแต่เศษซากของความรุนแรง รถถังและทหารวิ่งกันเต็มเมือง เหตุการณ์การไปยืนขวางรถถังของชายคนนี้เนี่ยนะครับจึงถูกถ่ายไว้ในหลายมุมโดยผู้สื่อข่าวต่างชาติหลายสำนักครับ ภาพ TankMan เนี่ยนะครับจึงมีหลายเวอร์ชั่นครับแต่ภาพที่ดังที่สุดชินตาที่สุดนะครับและได้รับการเผยแพร่มากที่สุดคือเวอร์ชั่นของช่างภาพข่าวที่ชื่อว่าเจฟ ไวเนอร์แห่งสำนักข่าว AP หรือ The Associated Press นั่นเองนะครับ ซึ่งถ่ายภาพนี้จากชั้น 6 ของระเบียงโรงแรมฝั่งตรงข้ามกับจัตุรัสเทียนอันเหมินนั่นเองครับ และจากคำบอกเล่าของเจ้าของภาพนะครับก็ต้องบอกว่าภาพนี้ได้มาแบบโชคช่วยจริงๆนะครับเพราะไวเนอร์นั้นเนี่ยนะครับอยู่ในเหตุการณ์สังหารหมู่เมื่อวันก่อนหน้าและถูกลุกหลงจนบาดเจ็บที่ศีรษะและไข้ขึ้นแถมกล้องเนี่ยก็พังไป1ตัวครับแต่เขาเนี่ยก็ตัดสินใจหามุมเพื่อเก็บภาพเหตุการณ์ในวันที่ 5 มิถุนายนซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารกองทัพประชาชนได้ยึดพื้นที่จัตุรัสเอาไว้แล้วครับไวเนอร์ไปถึงโรงแรมชื่อเบจิงโฮเทลนะครับซึ่งที่ล็อบบี้ก็เต็มไปด้วยตำรวจลับและทหารครับ เจฟเนี่ยนะครับต้องซ่อนกล้องถ่ายรูปของเขาเอาไว้ในเสื้อ และไปตีซี้กับนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวอเมริกัน ให้ช่วยแกล้งเป็นเพื่อนของเขา และพาเขาขึ้นไปบนห้องโดยไม่ต้องโดนตรวจค้นครับ ซึ่งก็สำเร็จนะครับ แต่พอขึ้นไปบนห้องได้แล้วเนี่ยเจฟก็พบว่าฟิล์มหมดครับโอ้ยอะไรกันเนี่ยสุดท้ายนะครับก็ต้องขอความช่วยเหลือจากนักเรียนคนเดิมเนี่ยแหละครับไปช่วยหาซื้อฟิล์มมาให้หน่อยครับ ซึ่งก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งนักเรียนคนนั้นนะครับก็ไปขอซื้อต่อมาจากนักท่องเที่ยวที่ล็อบบี้โรงแรมนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับทีแรกไวท์เนอร์เนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายภาพผู้ชายที่เดินมาขวางรถถังนะครับเขาอะตั้งใจจะถ่ายขบวนรถถังที่วิ่งออกมาจากจัตุรัส เมื่อชายคนนั้นเดินมายืนขวางขบวน ตอนแรกเขาคิดว่ากำลังโดนขัดจังหวะทำลาย composition ของภาพด้วยซ้ำครับ ไม่ได้คิดว่าจะได้ภาพนาทีประวัติศาสตร์นะครับ ด้วยความไม่พร้อมของกล้องนะครับทำให้เขาถ่ายภาพเหตุการณ์นี้ไว้เพียงแค่ 3 ช็อตเท่านั้นครับ และมีภาพนี้เพียงภาพเดียวที่โฟกัสชัดเจนไม่เบลอซะด้วยนะครับ เมื่อถ่ายได้แล้วครับ นักเรียนอเมริกันคนเดิมก็ยังไม่หมดเวรกรรมการเป็นผู้ช่วยผู้สื่อข่าวจำเป็นนะครับ เจฟยังวานให้คนดังกล่าวเนี่ยลักลอบเอาฟิล์มไปส่งที่สถานทูตสหรัฐ โดยต้องลงทุนซ่อนม้วนฟิล์มไว้ในกางเกงชั้นในเพื่อความปลอดภัยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าชาวโลกเป็นหนี้นักเรียนแลกเปลี่ยนคนนั้นจริง ๆ นะครับ ถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราอาจจะไม่มีภาพ TankMan อันลือลั่นก็เป็นได้นะครับ คนที่บังเอิญเจอกันช่วยพาเขาขึ้นห้อง หาฟิล์มให้ แล้วยังเสี่ยงตายเอาฟิล์มไปส่งให้อีก โอ้ยตายแล้ว มงต้องลงแล้วล่ะครับ สำหรับชายปริศนาที่ยืนขวางรถถังนะครับ ผ่านมา 30 กว่าปีแล้วนะครับ เราก็ยังไม่ทราบชะตากรรม หรือตัวตนที่แท้จริงของเขาว่าเป็นใครนะครับ เราเห็นจากเวอร์ชั่นภาพเคลื่อนไหว ว่าเขายืนขวางแล้ว ก็ปีนไปบนรถถังรอบหนึ่งลงมายืนขวางต่อ ก่อนที่จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ดูน่าจะเป็นฝั่งประชาชนมาพาตัวเขาออกไปครับ และตลอดระยะเวลาหลายสิบปีนะครับมีทฤษฎีบ้างข่าวลือบ้างเกี่ยวกับตัวเขาออกมาหลากหลายเวอร์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกๆหนังสือพิมพ์แถบลอยในอังกฤษ อ้างว่าเขาชื่อวังเว่ยหลินครับเป็นนักศึกษาอายุ 19 ปี และถูกจับกุมไปแล้ว มีการอ้างว่าบรูซ เฮอร์เชนสันนะครับอดีตทีมงานของประธานาธิบดีนิกสันเคยพูดว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยถูกประหารชีวิตหลังเหตุการณ์ผ่านไปเพียง 14 วันครับ บางเรื่องนะครับก็เล่าว่าเขายังไม่ตายยังอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยแหละครับ บ้างก็ว่าเขาเนี่ยลี้ภัยไปไต้หวัน และทำงานอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติกู้กงจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่ทุกเรื่องที่ว่ามานะครับก็ไม่มีเรื่องไหนที่พิสูจน์ได้ หรือได้รับความเชื่อถือมากไปกว่ากันเลยนะครับผู้ที่น่าจะตอบได้ดีที่สุด และมีน้ำหนักมากที่สุดก็น่าจะเป็นรัฐบาลจีนนะครับถ้าคิดจะตอบนะครับรัฐที่ทรงอำนาจขนาดนี้ มีหรือจะตามหาตัวผู้ชายเพียงคนเดียวไม่ได้ ซึ่งก็อย่างที่พูดไปแล้วนะครับว่าการเซ็นเซอร์ข้อมูลและแม้แต่การเกิดขึ้นของเหตุการณ์เทียนอันเหมินในสาธารณรัฐประชาชนจีนนั้นเนี่ยนะครับเข้มข้นมากครับการพูดถึงชายในภาพจากฝั่งรัฐบาลจีนมีน้อยมากครับ จากการเล่าต่อๆกันมานะครับก็บอกว่ารัฐบาลเคยพูดถึงชายคนนี้ในทำนองโปรโมทความดีความชอบของรัฐบาลเป็น propaganda ว่านี่เนี่ยคือหลักฐานว่ากองทัพประชาชนมีมนุษยธรรมหมายความว่าเป็นความดีของทหารที่ไม่ได้ขับรถถังทับหรือยิงเขาตายซะตรงนั้นไงล่ะครับโอ้ยตายแล้วจิตใจงดงามมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามงลงสิครับรออะไรรับไปเลย ทางผู้นำระดับสูงของจีนในเจียงเจ๋อหมินนะครับได้เคยให้สัมภาษณ์ในรายการ 60 Minutes ของสหรัฐอเมริกาในเรื่องดังกล่าวในปี 2000 นะครับโดยพิธีกรไมค์วอลเลสครับก็ถามว่าเจียงเจ๋อหมินเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับภาพนี้ในฐานะที่มันเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกร้องเสรีภาพและจีนก็กำลังบอกโลกว่าพวกเขาเปิดเสรีและมีเสรีภาพในแบบของพวกเขาเหมือนกัน เจียงเจ๋อหมินเนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าชายในภาพไม่เคยถูกจับไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนซึ่งจากนั้นนะครับก็ถูกถามจี้ต่อไปครับว่าลึกๆในใจของท่านผู้นำเนี่ยเคยยอมรับไหมว่าชายในภาพช่างมีความกล้าหาญซึ่งเจียงเจ๋อหมินนะครับเลี่ยงที่จะตอบนะครับแต่อธิบายว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนยอมรับสิทธิ์และเสรีภาพในการแสดงออกแต่เขาไม่ยอมรับการต่อต้านรัฐที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินและนอกจากนั้นรถถังก็หยุดไม่ได้วิ่งทับชายคนดังกล่าวไปสักหน่อย ฟังดูแล้วการไม่ฆ่าคนต่อหน้านักข่าวต่างชาติมากมายเป็นเรื่องที่เป็นบุญเป็นคุณมากเลยนะครับเนี่ย สำหรับช่างภาพที่ถ่ายภาพนี้เจฟไวเนอร์นะครับก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อดเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับชายในภาพไม่ได้เพราะประสบการณ์ในปักกิ่งนั้นเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองนั้นขี้ขลาดเพราะเขาหนีความตายออกมาจากที่เกิดเหตุนั้นทั้งที่ผู้คนในเรื่องราวที่เขาเข้าไปทำข่าวนั้นเนี่ยต้องถูกสังหารหมู่ต้องประสบเรื่องเลวร้ายเขาได้แต่หวังว่าสุดท้ายแล้วผู้ที่ต้องเป็นเหยื่อความรุนแรงจะได้รับรู้ถึงภาพนี้ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน เพราะสิ่งที่พวกเขาพยายามสื่อสารก็ได้ถูกส่งถึงสายตาชาวโลกแล้วครับ